สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ วันนี้ผมพาท่านไปที่วัดภูทอกนะครับ อำเภอศรีวิไลนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ก็พาทีมงานผู้สูงวัยนะฮะไปยกหินเล่นๆนะฮะ จากไม้กลายเป็นหินนะครับ เดี๋ยวตามคุณผู้ชมไปดูว่าวันนี้ จะไปดูความ น่ารักของ
มาไหว้
ผู้ที่สูงวัยสามารถปีนขึ้นไปบนวัดภูทอกได้อย่างไร เดี๋ยวตามไปดูครับ
คน ภูทอกนะครับ
ครับก่อนขึ้นเราก็มีการทดสอบกำลังนะครับดูครับ แต่ละคนก็สามารถที่จะไป จุดธูปไหว้เพื่อทดสอบกำลังก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปที่ บนถ้ำหรือบนภูเขาหรือบนวิหารของที่วัดภูทอกนะครับ นี่ก็เป็นการทดสอบพละกำลังก่อนที่จะ พา ผู้สูงวัยเดินขึ้นไปครับ ตามผมไปอีกนะครับ ครับนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะครับ โดย ภาพรวมนะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะขึ้นแต่ละคนแต่ละท่านก็มาบูชานะครับ แล้วก็ทดสอบพละกำลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อทุกคนทุกท่านทดสอบพละกำลังปากทางที่จะขึ้น ภูทอกนะครับ เราก็จะเดินทางขึ้นไปนะครับ ซึ่งการเดินทางนั้นเป็นความลำบากยากมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ ตามไปดูว่า นี่ดูคุณยายนะครับ ท่านพยายามมองหาครับนี่คือทางขึ้นเข้าไปนะครับ อายุท่าน 70 กว่าปีแล้วครับเนี่ย ได้คุณผู้ชมนะครับนี้ผมพา เราขึ้นมาอยู่ที่ ภูทอกนะครับ ซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านก็ไม่เคยได้มาชมนะครับ วันนี้ เขาบอกว่าบันไดนี่ ประมาณ 6-7 ขั้น ตอนนี้เราพาขึ้นนะครับ นี่ก็คือดูความสวยงามนะครับ อลังการนู่นยอดสูงๆอยู่นู่นนะครับ
ชั้น 7ดูสอนชั้น 7นะฮะมาสอนชั้น 7ว่าสอนชั้น 7ปะนิ่ม
นี่คือทางขึ้นเป็นบันได ไม่รู้กี่ขั้นนะครับ ตอนนี้พากันขึ้นไป โอ้
ลองดูครับนี่แกเดินด้วย ความเข้มแข็งนะครับมองมาไกลๆถึงจะเหนื่อย ท่านก็สู้นะฮะนี่ดูครับทีมงานเรา เหมือนกับช่วงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ
วันนี้เราพาไก่ ความสูงก็สูงมากๆเลยครับ ครับตอนนี้ก็คือกำลัง เริ่มมองหน้ากันแล้วนะครับว่าจะขึ้นไหวหรือไม่ไหว ตอนนี้นั่งพักนะฮะ ว่าจะไปทางไหนดีครับขึ้นได้สองทางครับระหว่าง ชั้นที่4 200 เมตร นะครับกับอีก220 เมตรนะครับเลือกเอานะครับว่าท่านจะไปทางไหน นี่ครับ สองทางตรงนี้ ระหว่าง400 200 เมตรกับ220 เมตรเป็นการวัดใจกันนะครับว่าใครจะไปทางไหนดูเลือกทาง200 เมตรนะครับอีกบางคนก็เลือก220นะครับแล้วแต่
เนี่ยนะ200 เมตร คิดว่าไม่รอดแล้ว ดีใจจังเลยได้มาเยี่ยม
อยู่ว่าจะไปทางไหนดี ระหว่าง มีน้องแนะนำไปฝั่งโน้นบ่มือเจ้าของ
ขึ้นได้สองทาง อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้ว
ไม่เลือก200นะครับมาเลือก220 ถือว่าความ
อ๋อเหรอ
ฮึดของเขาขนาดไหนครับเขาต้องการวัดพลัง กำลังใจของเขานะครับว่าเขาสู้ได้ขนาดไหน200 เมตรกระจอกเขาว่าเลยต้องมาที่220ตอนนี้ก็เหลืออีก
อ้อมรอบไหม มาเด้อ
ครับนี่ก็คือศาลาชั้นที่5นะครับซึ่งทางตรงนี้ นะครับดูเป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ถ่ายรูปก็ไม่ลง
ดูครับ คนนี้ฮึดนะครับเลือกมาที่220นะครับ ดูครับอายุ80แล้วแต่เลือกที่200
นี่มันจะขึ้นมา
เราไม่
แล้วแต่ครับเวลาลง
เอาแล้วครับตอนนี้เรากำลัง ตามหาอะไรกันอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็เราพากันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวันนี้พาเลาะ พาคนแก่นะฮะเลาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำต่อ ตอนนี้ใช้สี่ขาเดินแล้วนะครับ ตอนมาสองขาตอนนี้เป็นสี่แล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ขานะฮะเราเมื่อสักครู่เราขึ้นแบบสองขา ตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับ ทุกคนเริ่มปีนนะครับ เลียนแบบสัตว์นะฮะก็ถึงที่หมาย
ยาย
นี่ครับ
คุณแม่ คุณแม่ยาย
นี่ครับปีนแบบเลียนแบบเขาครับ จากสองขาเป็นสี่ขา
มีต้นแตงยายเลยโจตื่นนะ
พักก่อนนะครับ
มันจะดีสักต่อฮะ เออเนาะ ได้สวยไม่สั่งกลางหรอ
อยู่บ้านเกี่ยวแต่หญ้านะครับ แต่มาวันนี้วัดกำลังขาเนาะนี่คืออายุขนาดนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ลองดูเอาเองนะครับ
เตี้ยเนาะ
คนนี้เป็นไกด์ครับ ขนาดไกด์ยังไม่ไหวครับ ไกด์ต้องนั่งแล้ว ดูครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ คนบ้านนอกคอกนานะครับ
เขากรุง
ไม่เคยปีนเขาครับ ปีนแต่ควายอากาศสวยๆนะครับงามๆนะครับที่วัดนะครับต้นนะครับ ครับนี่ก็คือเป็นภาพนะครับที่อยู่เบื้องหน้าก็คือนายจุนแซ่โลนะฮะอายุ 21 ปีมรณะเมื่อวันที่ 24 เดือนมีนาคม 2019 เป็นโรคมะเร็งลำไส้นะครับที่โรงพยาบาลนะครับ ประวัติพระท่านอาจารย์จวนกุละศรีพัทโทนะครับ ชาติกำเนิดเขาเป็นพระอาจารย์จวน มีชาติกำเนิดตระกูลนรมาศเกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม 2463 ตรงกับวันเสาร์แรม 10 ค่ำเดือน 8 ปีวอก ณ บ้านเหล่ามันแก้วตำบลดงมะยางอำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายสา มารดาชื่อนายแวะสกุลเดิมวงจันทร์บรรพบุรุษของท่านอพยพมาจากเวียงจันทร์มีบิดามีอาชีพทำนาและมีความรู้ทางด้านสมุนไพร เป็นหมอประจำหมู่บ้าน เป็นที่รักใคร่นับถือจนได้รับเลือกตั้ง เป็นผู้ใหญ่บ้านดำรงตำแหน่ง ถึงมีคติธรรมขณะที่ท่านอายุได้ 16 ปี ท่านเป็นผู้เรียนดีฉลาดมาตลอดการศึกษา จนรู้รักใคร่นะครับเชื่อถือให้ผู้ เคยสอนเป็นตัวแทนครู หลังจากจบการศึกษาแล้วอายุ 18 ปี ท่านได้เข้ารับราชการทางหลวงแผ่นดินอยู่ 4 ปี จึงลาออกมาอุปสมบท อันนี้ก็คือคร่าวๆนะฮะ วิหารนะครับ ที่คุณผู้ชมผมให้ท่านดูนะครับ เป็น นี่คือท่านนะฮะ ตัวนี้นะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ พุทโธ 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 สาธุ ยกมือไหว้ด้วยครับ
สาธุ
ขอบ อ๋อ โอเค พระแต่ละองค์ ของ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาเยี่ยมชมถึงขนาด
ตอนนี้เรากำลังลอดถ้ำนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ลอดถ้ำลงนะฮะ นี่ครับ เรากำลังลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดู นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังงมหาอยู่นะครับ ว่ามีอะไรอยู่ในนี้ นู่นลงไปแล้วคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพาผู้เฒ่ามาเดินนะครับ สำรวจ เกิดมานานแล้วครับ ไม่เคยได้ขึ้นไตรบรู ตอนนี้นะครับ เราบรรจงลงนะฮะ คุณผู้ชมนะฮะ เราบรรจงกันแบบ โอ้โห ทั้งสายตาทั้งขา ต้องระวังนะฮะ
ถ่ายลงมาก็ถ่าย คนสองคนกำลัง
หายใจลึกๆ หายใจเข้ากำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธ พุทโธกะละโบ ครับนี่คือเป็นภาพบรรยากาศที่เรา หลังจากขึ้นไปไหว้พระวิหารนะครับแล้วก็ตอนนี้ลงเข้ามาแล้วนะครับนี่ ก็พาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าวัยขนาดนี้เขายังสามารถเดินขึ้นชมได้นะครับ
นี่กลัวมันเองเนาะ
ตอนขึ้นก็จับมือจับอะไรกันขึ้นครับตอนลงตัวใครตัวมันนะฮะ แล้วแต่ใครจะไปถึง นี่ครับการเดินลงของเราก็ตัวใครตัวมันนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับที่นำทางพวกเราลงมานะครับ เขาส่งเรามาถึงปากทางชั้นล่างครับก็เขาก็ดีใจ นะครับ นี่ครับก็ ชื่นชมนะครับ นี่ครับก็ไม่มีอะไรเล่นนะครับนั่งเขาเรียกอะไรม้านะฮะ ม้าอะไรไม่รู้นะครับ
มาดี
จากนั้นเสร็จเราก็มาเล่น ม้าโยกนะฮะ นี่คือม้าโยก เอาทำเสียงเฮียเลยครับ หมาตัวเมียนะหมาตัวเมีย หาม้าตัวผู้ไม่มีนะมีแต่ตัวเมีย ม้าตัวผู้ร้องยังไงเนาะเนี่ยตัวเมียร้องยังไง ไหนม้าตัวนี้ร้องยังไงอันนี้ ครับพวกเขาเนี่ยเขาไม่มีอะไรทำนะฮะ ดูเขาไม่มีอะไรทำเว้ยไม่เหลือหรอกครับ เก็บอะไรกิน
ไม่
แผงโซลาร์เซลล์เขาอยู่นู่น ไม่ไหวแล้ว
แค่นี้นะ
ซาซาบ่
จะเพิ่มแต่เชิงไอ้กับพ่อเฮ้ย
เกี่ยวน้ำตก
ผมพอเจอ